สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นนะครับเหมือนเคยนะครับวันนี้อยู่กับผมพัชระปัญญายงและทีมงานรวยหุ้นนะครับพบกันได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ในวันเวลาเดียวกันนี้นะครับล่าสุดนะฮะในเรื่องของปัจจัยต่างๆการลงทุนนั้นนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยังเป็นการปรับบวกและลบนะฮะผันผวนกันอย่างต่อเนื่องซึ่งช่วงท้ายสัปดาห์นั้นนะครับก็มีแรงดีดกันกลับเข้ามา rebound กันกลับมาเพราะปัจจัยใดๆนะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะจากนี้ไปเนี่ยนะครับเริ่มต้นสัปดาห์นั้นจะต้องมีปัจจัยใดที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเรามาดูครับเริ่มกันที่ในส่วน SET Index นะครับเปิดตัวนั้นมีการย่อลงตามตลาดโลกอย่างที่เห็นบนหน้าจอนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด จุดโดยประมาณเนี่ยนะครับ หนึ่งสองสามห้า คือแนวรับสำคัญ ทดสอบกันมาหลากหลายครั้งนะครับมีโอกาสย่อลงต่อเนื่องจากปัจจัยเหล่านี้ครับปัจจัยแรกเลยนะฮะนั่นคือในส่วนของจีนครับหลังจากที่มีการคลายกังวลกันออกมานะฮะเทขายกันออกมาแรงสัปดาห์ที่แล้วนะครับจนกระทั่งเกิด circuit breaker ครับแตะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที circuit break ทีนึงเนี่ยนะฮะแต่ก็มีการยกเลิกมาตรการไปแล้วทำให้ท้ายสัปดาห์นั้น rebound ขึ้นมาแต่วันนี้ยังไหลลงต่อนะครับปัจจัยที่สองครับนั่นคือทางด้านของธนาคารโลกนะฮะมีการหั่นการคาดการณ์เศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อย สองพันสิบหกเนี่ยนะครับหรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะฮะลงประมาณจุดสามถึงจุดสี่ basis point นะครับเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะฮะมีการคาดว่าประมาณสัก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ growth rate เนี่ยนะฮะจากเดิมนั้น สามจุดสาม เศรษฐกิจสหรัฐครับจากเดิม สองจุดแปด เหลือ สองจุดเจ็ด เศรษฐกิจจีนครับจาก เจ็ด เหลือ หกจุดเจ็ด นะครับเศรษฐกิจญี่ปุ่นครับจาก หนึ่งจุดเจ็ด เหลือ หนึ่งจุดสาม นะครับ ราคาน้ำมันดิบครับปัจจัยที่สามนะครับปัจจัยที่กระทบต่อ sentiment การลงทุนอย่างแรงเลยเพราะว่ากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดทุนไทยนั้นนะครับไปอยู่ใน sector นี้นะครับหลังจากที่มีการย่อลงมาอย่างต่อเนื่องวันนี้ย่ออีกนะครับทำให้ต่ำสุดในรอบ สิบสอง ปี ไม่ว่าจะเป็นเวสเท็กซัสเองก็ดีนะฮะในยุโรปเองก็ดีรวมไปถึงในส่วนของดูไบด้วยนะครับจุดนี้แหละครับกระทบการลงทุนในส่วนของกลุ่มใหญ่คือภาคปิโตรนะฮะทีนี้มันก็อาจจะส่งอันนี้ส่งในเชิงบวกบ้าง ในส่วนที่ต้องใช้ปิโตรเลียมเป็นตัวต้นทุนแล้วก็นำเข้ามาแต่ทั้งนี้นั้นครับบรรยากาศการลงทุนที่ไปกระทบต่อกลุ่มปตทบริษัทในเครือลูกเองเนี่ยนะฮะยังมองในเชิงลบกันอยู่นะครับแน่นอนฮะมี commodity ที่ลดลงย่อมมีการ switching ไป commodity ที่สามารถกลับขึ้นมาทำกำไรได้ทองคำครับน่าสนใจมากช่วงหน้าพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ วาย แอล จี Bullion เรื่องของทองช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ท ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน ยี่สิบ ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท
ทำประกันแบบมีเงินเก็บออมแบบผมสิ แบบคุ้มครองเพื่อครอบครัวดีกว่า
ดีกว่า
อ่า
ไม่ต้องเลือกค่ะ ประกันเพราะรักได้ครบทั้งคุ้มครองและออมเงิน เพราะรักจากไทยพาณิชย์ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการรวยหุ้นนะครับยังอยู่กับผมพัชราและทีมงานรวยหุ้นอย่างที่เกริ่นนำไปนะฮะเรามาดูนะครับอีกหนึ่ง commodity นะครับซึ่งมีการกลับขึ้นมาของราคา มีการกลับเข้ามาเก็งกำไรกันค่อนข้างมากทีเดียวเลยนะครับพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ วาย แอล จี Bullion and Futures ครับสวัสดีครับคุณมนต์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแบงค์ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างฮะช่วงนี้คึกครื้นขึ้นไหมครับในการลงทุนในทอง
ค่ะ ถือว่าตัวราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์เดียวเนี่ยขึ้นมาประมาณสัก
ครับ อืม
สี่สิบ เหรียญ ยูเอส
อ่า
ดอลลาร์ได้เลยค่ะ
ครับผมของไทยเองก็โดนสองเด้งใช่ไหมฮะทั้งอัตราแลกเปลี่ยนเองก็ดีทั้งการปรับขึ้นของราคาทองในตลาดโลกเองก็ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าปรับขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียวค่ะ
อ่า อ่าทีนี้เรามาดูปัจจัยครับคุณมนต์ครับมีอะไรที่จะส่งผลผลักดันราคาทองต่อบ้าง
ค่ะ ค่ะ อย่างช่วงนี้เองนะคะ เรามองเป็น สอง เรื่องหลักๆนะคะเรื่องแรกเนี่ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้ทองคำเองกลับมาเป็น Safe Haven Asset อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ
อืม
จากที่มีสถานการณ์ความไม่ไม่แน่นอนในตะวันออกกลางนะคะแล้วก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำกลับมาเป็นสินทรัพย์ที่ต้องการอีกครั้งหนึ่งเลยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น
ครับ
จะเห็นได้จากกองทุนต่างๆ
ครับผม
เริ่มเข้าซื้อมากขึ้นอย่าง เอส พี ดี อาร์ Spider Gold ค่ะ
ใช่ครับ
สัปดาห์ปีที่แล้วเนี่ยขายทั้งปี แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มมีการเข้าซื้อเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
กับเรื่องที่สองเนี่ยก็เป็นในเรื่องของเทศกาลที่กำลังใกล้เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมช่วงตรุษจีนที่กำลังจะถึงโดยเฉพาะอย่างประเทศจีนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผู้ซื้อรายใหญ่นะคะ
ครับผม ตรุษจีนใช่แล้ว ครับ อ่า
ดังนั้นเองในช่วงที่ผ่านมาพอเป็น สอง ปัจจัยนี้
ครับ
ที่ประกบกันขึ้นมาเลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยปรับขึ้นตอนนี้ก็ขึ้นมายืนเหนือบริเวณ
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ
ครับผม
ถ้าเราจำได้ช่วงปีที่แล้วปลายปีนะคะปิดแถวๆประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันหกสิบ
ใช่ครับ
นี่ก็ถือว่าปรับขึ้นมาประมาณ สี่สิบ เหรียญภายในแค่ สิบ วันเท่านั้นเองค่ะ
อืมนะฮะก็มีแต่ปัจจัยบวกทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฤดูกาลเองก็ดี
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะรวมไปถึงการเก็งกำไรเองก็ดีทีนี้ วาย แอล จี มีข้อมูลอะไรมาเสริมในจุดนี้ฮะถ้าถอยกลับไปดูสถิติเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ที่เราอยากจะให้ดูคือในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าปลายปีที่แล้วราคาทองคำเนี่ยร่วงลงไปจนถึงประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันสี่สิบห้า เหรียญ หนึ่งพันสี่สิบหก
ใช่ฮะ
เหรียญ ก็คืออันนี้เป็นการร่วงลงก่อนที่จะเฟดจะเริ่มมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วทั้งปีเรากลัวกันเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมคะว่าถ้าขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยยังไงทองลงแน่นอนแล้วจะเห็นได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยตอนที่ราคาทองต่ำสุด
ถูกต้องฮะ ใช่ครับ อืม
ก็อยู่ในช่วงที่ก่อนจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อืม
เพราะว่ามองไปในเรื่องของการรับข่าวนะคะก็ตามกระแสเท่านั้น
ครับ ครับผม
แต่พอหลังจากที่เริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้ว
ครับ
ราคาทองคำเองก็เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วย
อ่า
ทีนี้พอเราวันนี้เราก็มีภาพเป็นสถิติมาให้ดูนะคะ
ครับผม
ก็จะเห็นได้ว่าในช่วง สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ครับ
เฟดได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั้งหมด แปด ครั้ง
ครับผม
นะคะ โดยที่จะเห็นได้ว่า ในช่วง สาม เดือนแรกเนี่ยค่ะก็จะเป็นหกครั้งใน
อืม
แปด ครั้งนะคะที่ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น
ครับผม
โดยเฉลี่ยเนี่ยค่ะก็ขึ้นอยู่ที่ประมาณสัก ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ
ครับ
ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นหลังในช่วงประมาณ สิบสอง เดือน หรือว่า หนึ่ง ปีหลังจากที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายครั้งแรกไปแล้วนะคะ
ครับผม
ก็จะเห็นได้ว่า ห้า ใน แปด เนี่ยค่ะ
อืม
ตัวราคาทองคำเองก็ขึ้นถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกัน
ที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเอ่อเป็นภาพย้อนหลังให้ดูสถิตินะคะ
นะฮะ ครับผม
ก็แสดงให้เห็นว่าในรอบนี้เองเนี่ยค่ะ ถึงเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้ว
ครับ
ก็ไม่ได้แปลว่าหลังจากนี้ราคาทองคำจะเป็นขาลงอย่างเดียวนะคะ
อ่า
ก็โอกาสในการปรับตัวขึ้นก็ยังมี ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอิงจากเราอิงจากตัวสถิตินะคะแต่อีกหนึ่งปัจจัยที่ที่มีผลด้วยเหมือนกันนั่นก็คือในเรื่องของการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์
ครับผม ครับ อืม อ่าครับผม
นะคะถ้าเกิดว่าค่าเงินดอลลาร์นะคะแข็งค่ามากๆ ก็อาจจะส่งผลทำให้ตัวราคาทองคำมีการปรับตัวลดลง แต่ถ้ามากเกินไปก็จะส่งผลทำให้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย
อืม ครับ อ่าใช่ฮะ
ของของเอ่อการเงินของทางสหรัฐ ก็จะส่งผลกับตัวราคาทองคำอาจจะให้มีการปรับขึ้นได้ค่ะ
อืมต้องรอดูนะฮะว่าการควบคุมในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนเขาเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับจะแข็งค่ามากเกินไปนั้นคงเป็นไปได้ยาก
ค่ะ
นะครับและอย่างที่คุณบนบอกไปนะฮะการเก็งกำไรในส่วนของทองเราจับตาดูในส่วนของราคาตลาดโลกแล้วแต่ส่วนใหญ่จะ
ค่ะ
price in ก่อน
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยมีการปรับขึ้นจริงๆหลังจากประกาศเรียบร้อยแล้วเฟดประกาศโป้งขึ้นยี่สิบห้า
ค่ะ
basis point หรืออะไรก็แล้วแต่หนึ่งสลึงก็แล้วแต่เนี่ยราคาส่วนใหญ่กลับมาขึ้นตามขึ้นไป
ใช่ค่ะ
นะฮะมองกรอบของการลงทุนทองไว้อย่างไรครับ
ค่ะ อย่างในช่วงสัปดาห์นี้นะคะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เรายังค่อนข้างมองบวกสำหรับตัวราคาทองคำเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแรงซื้อมีต่อเนื่อง
ครับ อืม
และช่วงนี้เองก็ปัจจัยตัวเดิมยังมีอยู่ก็คือในเรื่องของ
ครับ
demand ของช่วงตรุษจีนเองนะคะ แล้วก็
อืม
Safe Haven Asset ก็ยัง
ครับ
เราก็ยังมองภาพนั้น โดยที่ในรอบนี้แนวต้านด้านบนเนี่ยเรามองประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ครับ
เหรียญค่ะ ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินบาทเองเนี่ยค่ะก็อาจจะเห็นใกล้ๆ สองหมื่น บาทได้เลยนะคะในรอบนี้ค่ะ
อ่าฮะฮะฮะ
ส่วนแนวรับเนี่ยค่ะอยู่ที่บริเวณสักหนึ่ง หนึ่งพันแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หรือว่าถ้าจังหวะที่ที่เป็นราคาเป็นเงินบาทก็อยู่แถวๆประมาณสัก
ครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ประมาณนั้นค่ะ
ครับผมไม่หลุดพันนะ
ค่ะ รอบนี้ <laughs> รอบนี้ยังไม่หลุดแต่ถามว่าแต่อันนี้คือเป็นแค่ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าแนวโน้มภาพรวมราคาทองคำในปีนี้เนี่ยค่ะคือเรามองว่า
ฮะ ครับผม อ่า ฮะ
น่าจะใกล้ๆกับปีที่แล้ว
มีไหม
ปีที่แล้วเนี่ยค่ะกรอบเนี่ยอยู่ประมาณ
อ่าอ่า
หนึ่งพันห้าสิบจนถึง
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญจะเห็นได้ว่า
ครับผม
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญสูงสุดไตรมาสแรก และไตรมาสสุดท้ายลงไปที่ประมาณสัก
ใช่
หนึ่งพันสี่สิบหกเหรียญค่ะ
สามสิบกว่าใช่ครับ
สำหรับในปีนี้เนี่ยค่ะกรอบเรามองประมาณ หนึ่งพัน เหรียญเป็นจุดต่ำสุดก็คืออาจจะต่ำกว่าปีที่แล้วนิดนึงนะคะ
อืม ครับ
ส่วนจุดสูงสุดเนี่ยค่ะเรามองแค่
อืม
หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะได้เห็นในไตรมาสแรก
อืม ครับผม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนที่เก็งกำไรนะคะ
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เราก็แนะนำค่ะว่าใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเป็นจุดขาย เพราะว่า
อ่า
ได้สองเด้งเลย ก็คือในเรื่องของราคาทองคำที่ปรับตัวขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็การอ่อนค่าของค่าเงินบาท
อืม
แล้วจังหวะนั้นถือเป็นจังหวะขาย
ครับผม
และหลังจากนั้นเองก็แนะนำลง
อืม
รอการ ปรับตัวลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วเข้าซื้อแถวๆประมาณสัก
ครับผม
หนึ่งพัน เหรียญค่ะ
ครับผมนี่คือกรอบกว้างๆของปีนี้นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะครับก็ลองทอนออกมาเป็นเงินบาทจับจังหวะในส่วนของค่าเงินดูแล้วกันนะฮะเมื่อสักครู่นี้ลองกลับมาดูชาร์ตอีกสักครั้งหนึ่งนะครับครึ่งแรกครึ่งหลังนะครับที่คุณโมและทีมงาน
ค่ะ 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 ค่ะ
วาย แอล จี นั้นมีการเตรียมมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นครึ่งแรกครึ่งหลังที่เราเอามาจากตัวทางคิดโก้นะคะที่
อ่าครับ
ที่มีการทำวิเคราะห์ออกมา แต่จะเห็นได้ว่าอาจจะมีการต่างกันนิดนึงค่ะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยค่ะทางคิดโก้เองมองว่าราคาทองคำจะมีการปรับตัวลดลงนะคะแต่เรามองแบ่งเป็นสองไตรมาสในช่วงครึ่งปีแรกไตรมาสแรกเนี่ยค่ะทาง
ครับผม
วาย แอล จี เรามองว่ามีโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างที่เราบอกว่าเรามองทดสอบแถวๆประมาณ
ครับผม
หนึ่งพันสองร้อย เหรียญแต่หลังจากนั้นแล้วหมดช่วงเทศกาลต่างๆไปแล้วแล้วก็หมดสถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นสถานสถานการณ์ที่ต้องระวังในส่วนของตะวันออกกลางเนี่ยค่ะตัวราคาทองคำมีโอกาสในการปรับตัวลดลงอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนครึ่งปีหลังเนี่ยค่ะอาจจะมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ยค่ะยังไงก็ไม่น่ากลับขึ้นไปทดสอบที่
อ่า ครับ อ่า ครับ อืมครับผม ครับ
หนึ่งพันสองร้อย เหรียญอีกรอบหนึ่งคือโดยรวมเนี่ยยังยังอยู่ในลักษณะของ
อืม
sideway down ของตัวราคาทองคำในปีนี้ค่ะ
อ่าแปลว่าคุณมนมองแล้วนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย
ค่ะ
ภายในครึ่งแรกของปี
ใช่ค่ะ
นะฮะหลังจากนั้นพอไป realize ทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับไตรมาสสามไตรมาสสี่เริ่มกลับมาภาวะปกติแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับคงจะไม่มีในส่วนของสงครามในจุดไหนที่จะมากระทบให้ทองนั้นมีการมองว่าเป็น safe haven แล้วราคาสูงขึ้นอีก
ค่ะ อันนี้ก็ต้องต้องต้องรอดูสถานการณ์แต่ว่าโดยรวมเนี่ยค่ะเรามองว่า
คงไม่แย่ขนาดนั้นไหม ฮะ
ไม่น่าจะแย่ขนาดนั้นนะนะคะแต่ก็ต้องต้องติดตามอยู่ดีค่ะว่าว่าตะวันออกกลางนี่จะออกมาในรูปแบบไหน
อ่า ครับ หลากหลายบทความนะท่านผู้ชมครับคุณบอลเขียนว่าสงครามโลกครั้งที่สาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
กำลังจะเกิดขึ้นทีนี้มันจะส่งผลต่อราคาทองยังไงติดตามอย่างใกล้ชิดอย่างที่คุณบอลบอกไปช่วงสั้นๆนี้ฮะภายในครึ่งแรกของปีให้ดูกรอบนี้ก่อนนะครับมีโอกาสเก็งกำไรได้ถึงสองร้อยเหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ครับทอนกลับเข้ามาเนี่ยนะฮะถ้าโหไปในเก็งฟิวเจอร์เซ็นก็มีโอกาสกำไรเยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะก็ถือว่าทำกำไรในระยะสั้นได้เลยค่ะ
นะฮะ อืม ครับผมให้ช่วงท้ายนี้ครับยังเหลือเวลาเล็กน้อยให้คุณมนแนะนำหน่อยฮะในเรื่องของการเทรดทองครับกลยุทธ์ในปีนี้ควรจะระมัดระวังอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะสำหรับกลยุทธ์ในปีนี้เองนะคะเราก็ยังแนะนำว่าเป็นการลงทุนระยะสั้นอยู่ดีนะคะลงทุนตามกรอบค่ะโดยที่กรอบเนี่ยค่ะลงไปใกล้ๆ
ครับ
หนึ่งพัน เหรียญเป็นจุดซื้อแล้วก็จุดขายอยู่แถวประมาณ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย เหรียญค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะอย่างที่บนหน้าจอนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือในส่วนของกราฟนะฮะ
ค่ะ
candlestick ที่เราหยิบยกกันขึ้นมานะครับให้ดูกรอบว่าแนวรับแนวต้านเป็นอย่างไรนะฮะจดทันจดไปนะครับจดไม่ทันไปดูที่แฟนเพจของเรานะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รวยหุ้นนะครับนี่คือทั้งหมดนะของรายการรวยหุ้นในวันนี้นะครับติดตามได้เป็นประจำนะครับในวันเวลาเดียวกันนี้นะครับพบกับผมคุณบอยเฉลิมพรนะครับคุณเฟิร์นศิรัทยานะฮะที่จะหยิบยกในเรื่องของการลงทุนมาให้ท่านนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน commodity เองนะครับก็พบกับ
ค่ะ
วาย แอล จี Bullion การลงทุนอสังหาริมทรัพย์การลงทุนในหุ้นนะฮะการลงทุนในหลากหลายแวดวงเนี่ยนะฮะก็ติดตามได้กับรายการรวยหุ้นวันนี้ขอบคุณคุณมนต์เป็นอย่างมากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับในส่วนการลงทุนนะฮะจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับสัปดาห์นี้มีเรื่องของการเมืองภายในด้วยนะครับดูซิว่าการลงทุนนะครับที่จะเกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะผ่านตลาดหลักทรัพย์เองก็ดีหรือจะเป็นในส่วน เอฟ ดี ไอ การลงทุนโดยตรงนั้นจะกลับเข้ามาฟื้นได้หรือไม่หลังจากที่ World Bank มีการกดในส่วนของอัตราการเติบโตของไทยของโลกของจีนของสหรัฐดูซิว่าจะเป็นไปตามที่เขาประเมินกันไว้หรือไม่ถ้ามีการประเมินว่าไทยจะเติบโตเพียง สองเปอร์เซ็นต์ นั้นประเมินได้เลยนะฮะว่าเขามองว่าเราจะไม่มีการลงทุนโดยตรงเราจะไม่มีการกระตุ้นอัดฉีดของภาครัฐแต่จริงๆแล้วมันยังเกิดขึ้นนะครับทำใจให้โล่งๆไว้นะครับเซนิเมนต์กลับมาขึ้นอยู่กับการลงทุนของท่านนะฮะนี่คือทั้งหมดครับของรายการรวยหุ้นนะครับวันนี้คุณมนต์ผมและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ